สวัสดีทุกคนอีกแล้ว เจอบิ๋วในช่องwasibiwอีกแล้ว วันนี้เป็นเกมเดิมต่อจากภาคที่แล้วก็คือ Start Up Gym อี พี ที่สามวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ รอจะเล่นมานานแล้ว เริ่มเลยแล้วกัน ล่าสุด คุณลุงของเราก็คือกล้ามแน่นมาก ดูดิ กล้ามแน่นมาก เฮ้ย ล่าสุดเนี่ย เราสร้างไอ้เนี่ยแลนเอาไว้ ก็คือน่าจะหมายถึงฉากหลังละมั้ง ที่เป็นอ่าชนบทที่เงียบสงบ ดูซิว่าอัพแล้วเป็นอะไร หา เมืองที่คนพลุกพล่านเว้ย เดี๋ยวนะ กลายเป็นอยู่ในเมืองซะอย่างนั้นเหรอ แต่ยิมเราเนี่ย แม่งเป็นยิมเอสกิโมนะ แถมหิมะยังตกอยู่แค่ที่ยิมเราที่เดียวด้วยนะ งง โอ้ เรามีอุปกรณ์ออกกำลังกายอันใหม่เพิ่มขึ้นมา คือปลาทูน่า ปลาทูน่ามันเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายด้วยเหรอวะ ไม่ได้เอาไว้กินเหรอวะ เป็นซาชิมิอะไรอย่างงี้ ลอง ซื้อไปเลยหนึ่งตัว ใช้ยังไงก่อนปลาทูน่าเนี่ย เออ ยกปลาทูน่านี่เอง ใช้ปลาทูน่าในการยกน้ำหนักเหรอวะ ถามจริงเหอะ เป็นที่ยกน้ำหนักปลาทูน่า เสร็จแล้วก็เอาไปทำซาชิมิต่อเลย มีแจ้งเตือนให้ซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งใหม่นี่คืออะไรไม่รู้เป็นรูปเสาธงกับรั้วซื้อเลย เอ๊ะ มันเป็นรั้วเหรอ ที่ลุงเจ้าของยิมไปยืนเฉยๆนะ แล้วก็ยังมีรูปปั้นแบบใหม่ด้วย รูปปั้นอันใหม่ซื้อไปเลย โอ้ รูปปั้นอันใหม่นี่คือเป็นสีเงิน อันเดิมคือเป็นสีทองแดง ก็คือน่าจะเป็นแบบสีทองแดงสีเงินแล้วก็สีทองใช่ไหมเรียงลำดับไป แต่เราไม่รู้ว่ามีสูงกว่านั้นหรือเปล่านะ รูปปั้นเราจะอัพได้สูงแค่ไหน มีแจ้งเตือน ของคุณ Black Mask ก็คือคุณหน้ากากดำ แจ้งเตือนว่าสามารถอัพเลเวลได้ เอ้ย อัพพลังได้ ไปอัพพลังเลย ขาวอัพ โอ้ ตอนนี้ไม่ผอมแห้งติดกระดูกแล้วนะคะ เริ่มแบบหุ่นปานกลาง มีเนื้อมีหนังมากขึ้น เออ แก ฉันขยายสถานที่ได้แล้วเว้ย ขยายพื้นที่ไปเลย หนึ่งพื้นที่ โอ้ยินดีต้อนรับเพิ่มอีกหนึ่งสมาชิกใหม่ เอ้า ไปเลย ลุ้นเลยว่าเป็นใคร Mandarin Delivery is here ชาวแมนดารินถูกส่งมาที่นี่แล้ว ชื่อคุณฮารุแบง เชิญสมัครสมาชิกตรงนี้ละครับ คุณลุงบอก เอ๊ะ ฉัน ฉันแค่คนส่งของน่ะ อ้าว ห้ามพูดกับฉัน ฮะ อะอะไรกันเนี่ย แต่ฉันชอบออกกำลังกายอยู่นะ ฮารุแบง มาจากเกาะเจจู เขามีร่างกายที่ใหญ่เป็นพิเศษ เขาท่องเที่ยวไปรอบเมืองโดยการส่งของแมนดารินด้วยตัวเอง เขาเป็นคนที่มีมารยาท แล้วก็ถนัดการใช้มีดในครัวด้วย โอ้ แต่ดูเหมือนรูปปั้นเดินได้มากกว่านั้นอะทำไมตัวเขาไม่มีสีสันเลยอะตัวเขาเป็นสีเทาๆอะ พยายามเก็บเงินดีกว่า เพื่อขยายยิมต่อไป ยกปลาทูน่ากันทั้งยิมไปเลยจ้า ปลาทูน่านี่น้ำหนัก สามสิบกิโลนะคะ จึงเหมาะแก่การยกน้ำหนัก ยิมเราก็เลยใช้ปลาทูน่านี้แทนเครื่องยกน้ำหนัก หรือแทนที่ยกน้ำหนักนั่นเอง การเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่ดี เพราะพอเรายกเสร็จใช่ไหม แล้วก็ไปแร่เพื่อทำอะไร ซาชิ ซาชิอะไร ซาชิมิได้ด้วย อร่อยเลย มีโปรตีนจากปลาที่ยกเอง เฮ้ย ตอนนี้ฉันสามารถที่จะซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งใหม่ได้อีกแล้วหนึ่งชิ้นราคา สองจุดเก้า ล้านเหรอ หน้าตามันเหมือนเป็นรูปปั้นไหม รูปปั้นอะไรสักอย่างแท่งๆ ซื้อเลย หา ไม่ใช่รูป ไม่ใช่รูปปั้น แต่เป็นเครื่องชั่งน้ำหนัก เออ เออ อุปกรณ์แจ้งเตือน ซื้อของใหม่ได้เป็นเชือกเว้ย เชือกเนี่ยนะ เชือกเลยอะใช้ออกกำลังกาย เชือกน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโล จัดไปหนึ่งเส้นดูซิอ๋อ ใช้เชือกมัดขาตัวเอง แล้วก็ซิทอัพด้วยนะ จริงปะเนี่ย มัน work ใช่ไหม work แหละ มีการแจ้งเตือนเดี๋ยวนะ คุณลุงเจ้าของ level power up อีกแล้วเหรอ ไหนลองดูดิมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย เสื้อปีไปแล้วนะ ขาว โอ้โห power up เสื้อหายไปแล้วเลยแต่กางเกงในตัวเดียว เฮ้ย max แล้วว่ะ อันนี้คือขั้นสูงสุดเว้ย หุ่นดีสุดๆ Oh my gosh มาถึงจุดนี้ได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ แจ้งเตือนติดต่อกันเว้ย คนหนึ่งที่สามารถ power up ได้ คุณม้าว่ะ เอาล่ะ คุณม้าจะไปถึงขั้นไหนดูซิ โอ้โหกล้ามแน่นสุดๆ และก็มีสมาชิกอีกท่านหนึ่งที่ power up ได้นั่นคือคุณนก เอา power up ต่อๆกันเลยว่ะ ไป power up ระหว่างที่ sit up ด้วย โอ้โหคุณนกหุ่นดีมาก ระหว่างนี้ อัพ อัพพื้นที่ดีกว่า อัพพื้นที่รัวๆไปเลย เฮ้ย คุณโอตาคุว่ะ คุณโอตาคุ power up เหรอ จะมีกล้ามเหรอ เออ แน่นขึ้นนะจ๊ะ ติดกระดุมได้แล้วเว้ย ตอนแรกคือเสื้อเขาติดกระดุมไม่ได้ เพราะว่าเขามีพุงใหญ่มาก แต่ตอนนี้เขาไม่มีพุงอีกต่อไป ติดกระดุมได้แล้ว เลิศ เร็วออกกำลังกายแข่งกันซิทอัพไป ซิทอัพ เออ เอาเชือกมัดขาก็ซิทอัพ ชีวิตจริงเราไม่จำเป็นต้องเอาเชือกมัดขาซิทอัพก็ได้นะ เอาดีๆ ซิทอัพธรรมดาแบบไม่เห็นต้องเชือกมัดเลย ฉัน remodel ร้านเสร็จแล้วล่ะ ดูซิว่าจากเอสกิโมเนี่ย บ้านเอสกิโมน้ำแข็งจะกลายเป็นอะไร แต่หน้าตาคล้ายๆแบบของอินเดียอะไรเงี้ย feel แบบ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ อะไรวะเนี่ย Korean Sauna Gym อ๋อ เป็นยิมของเกาหลีที่มีซาวน่าในยิมด้วยว่างั้นเถอะ โอ้ มองไกลๆตอนแรกนึกว่าเหมือนแบบของอินเดียอะไรซะอีก เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ เราซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายอันใหม่อันนึงดีกว่า kettlebell น้ำหนักห้าสิบกิโลไป อ๋อ ยกอย่างนี้ ยกอย่างนี้นี่เอง เอ้ย อันนี้มันเหมือนอันที่มีอยู่ในชีวิตจริง ใช่ไหม ในยิมชีวิตจริงมันก็ประมาณนี้แหละ เออ ดูดีกว่าอุ้มปลาทูน่าตอนแรกอะ มาที่สิ่งอำนวยความสะดวกอัปเดตเพิ่มเติม เหมือนจะเป็นรถใหม่นะ สิบสามล้านไปเลยจ้า โอ้ รถที่ดูดีขึ้นกว่าเดิม และแล้วก็มีคนที่อยากให้เรา power up ใคร โอ้ Black Mask ไหนดูซิ power up แล้วจะเป็นยังไง power up โอ้ เริ่มล่ำขึ้นแล้วล่ะ ไม่มีซี่โครงแล้ว มีกล้ามเนื้อแทนไงเธอ อุ้ย นอกจาก Black Mask แล้ว เฮ้ย คุณชาวสวนก็ต้องการ power up power up อุ้ย พุงหาย อุ้ย เสื้อไม่ปริแล้วเธอ ผอมลง เออ หุ่นดีกันใหญ่เลย ได้เวลาขยายพื้นที่ ไปโลด เอาพื้นที่ถูกเติมเต็มแล้ว โอ้ อุปกรณ์ใหม่ค้อนเหรอ ใช้ค้อนในการออกกำลังกายวะ ออกกำลังกายยังไงวะใช้ค้อน คนใหม่ใช้สี่แสนสี่สี่แสนเลยเหรอ สี่แสนหยดเหงื่อในการเออถอยสมาชิกใหม่เหรอ ตอนนี้ยังไม่ครบ น่าจะได้พรุ่งนี้ แต่ว่าตอนนี้เราอัปเดตไปเยอะอยู่ วันนี้สรุปก็คือสิ่งที่เราได้คือฉากหลังใหม่ background รอบๆเรานี่เป็นในเมืองแล้ว จากตอนแรกเป็นชนบทใช่ไหม ตอนนี้เป็นในเมืองมีตึกรามบ้านช่อง ผู้คนหนาแน่นไหนวะไม่เห็นมีผู้คนเลย เออไม่เป็นไรช่างมัน เปลี่ยนรถใหม่ รูปปั้นใหม่ จากรูปปั้นทองแดงเป็นรูปปั้นเงิน ปั้นเจ้าของร้านเราเอง ยิมก็เปลี่ยนสไตล์ใหม่ จากเดิมเป็นเอสกิโม ตอนนี้เป็นยิมสไตล์เกาหลีเว้ย สไตล์เกาหลีแบบว่าเป็นซาวน่าเกาหลี เออ อุปกรณ์ออกกำลังกายแบบใหม่ เป็นแบบว่าเอาเชือกมัดข้อเท้าแล้วก็ซิทอัพ ดูทรมานเหมือนกันนะ เอาดีๆ และที่แปลกคือ ไอ้ที่หลังร้านเนี่ย เป็นรั้วกับธง แล้วก็มีรูปภาพปลอมของเจ้าของร้านมายืนต้อนรับทุกท่าน เพื่ออะไรวะ อันนี้โคตรแปลกเลย โคตรงงเลย ทำไปทำไมวะเนี่ย ลมพัดปลิวไปเนี่ย ทำจริง และส่วนสมาชิกใหม่ของเรา คุณน่ะ คุณฮารุบังเนี่ย คุณฮารุบังที่เป็นชาวเจจู จะมาจากเกาะเจจูเนี่ย เป็นคนส่งของ เดลิเวอรี่ เหรอ แล้วทำไมเขาถึงทาตัวสีเทาวะ เพราะอะไรวะ เอาเป็นว่ามาเจอกันใหม่รอบหน้าเนี่ย น่าจะทำการเพิ่มสมาชิกใหม่ได้อีกคนหนึ่งละ เออ สำหรับวันนี้แวะมาอัปเดตให้แล้วนะทุกคน เจอกันใหม่ตอนต่อไป ดูว่าสมาชิกท่านนี้คนต่อไปเนี่ยจะเป็นใคร แต่งตัวคล้ายๆเจ้าหน้าที่มีหมวกแบบเจ้าหน้าที่ของทางราชการหรือเปล่าไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้ แบตฉันจะหมดแล้ว บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่นะจ๊ะ จุ๊บๆ นอนหลับฝันดีผีจำหัว บ๊ายบาย